มาทำต้มยำหมูสับกันจ้า ทำกินเองใส่หมูสับลงไปเยอะๆฟินมากๆเลยนะคะ ทำง่ายใช้ของน้อย เตรียมของแล้วมาดูที่ทำกันเลย เริ่มจากเทน้ำสะอาดลงหม้อ เปิดไฟต้มให้เดือด แล้วใส่ซุปก้อนรสต้มยำลงไป จากนั้นคนให้ซุปก้อนละลายก่อนนะคะ เมื่อละลายแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ทัพพีช่วยกดบี้หมูสับให้กระจายตัวไม่เกาะกันเป็นก้อนด้วยนะคะ เราก็จะได้หมูสับร่วนๆแบบนี้ จากนั้นเราส่วนผสมเดือดแล้วใส่น้ำตาลทราย พริกป่น ถั่วลิสง แล้วก็กระเทียมเจียวลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ทัพพีคนส่วนผสมในหม้อให้ผสมกันนะคะ เสร็จแล้วใส่ต้นหอมซอยลงไป ตามด้วยใบผักชีค่ะ แล้วก็โรยกากหมูลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ชามรับประทานได้เลย อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามดูเมนูใหม่ด้วยนะ